สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันพฤหัสบดีที่ 22 กุมภาพันธ์ 2567 มานำเสนอครับ จากส่องหล้าถึงบิ๊กโจ๊ก วันนี้คุยเรื่องบุญก่อนเรื่องบาปสักนิด 24 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้เป็นวันมาฆบูชา ตั้งใจจะตามคุณบรรพตหงส์ทอง ไปสวดมนต์ที่พุทธคยา และที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันในวันมาฆะ แต่ด้วยเจ็บป่วยท้องไส้เปราะ ไปแล้วเกิดเจ้ากรดไหลย้อน มันกำเริบขึ้นมา ก็จะเป็นปัญหาถ่วงคนอื่นเขา อีกทั้งบุญวาสนาผมน่าจะยังไม่ถึงก็เป็นได้ จึงขออนุญาตท่านปลัดบรรพตขอสวดมนต์วันมาฆะอยู่เมืองไทยละกัน วันมาฆะสำคัญอย่างไร วันมาฆบูชาคือวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์แก่พระสงฆ์เป็นครั้งแรก หลังจากที่ตรัสรู้9 เดือน โอวาทปาติโมกข์เป็นหลักคำสอนสำคัญ อันเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาเพื่อนำไปสู่ความหลุดพ้น ประกอบด้วยหลักการ 3 อุดมการณ์ 4 และวิธีการ 6 หลักการ 3 คือหลักคำสอนที่ควรปฏิบัติได้แก่ 1. การไม่ทำบาปทั้งปวง คือการลดละเลิกทำบาปทั้งปวง ได้แก่อกุศลกรรมบท 10 อกุศลกรรมบทคือทางแห่งความชั่ว 10 ประการ ความชั่วทางกาย เช่นการฆ่าสัตว์ การลักทรัพย์ การประพฤติผิดในกาม ชั่วทางวาจา เช่นพูดเท็จ พูดส่อเสียด พูดเพ้อเจ้อ และชั่วทางใจ เช่นอยากได้สมบัติของผู้อื่น การผูกพยาบาท และความเห็นผิดจากทำนองครองธรรม 2. การทำกุศลให้ถึงพร้อม คือการทำความดีทุกอย่างที่เรียกกุศลกรรมบทมี 10 ประการเช่นกัน ความดีทางกาย เช่นไม่ฆ่าสัตว์ ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่เอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้มาเป็นของตน มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ไม่ประพฤติผิดในกาม ความดีทางวาจา เช่นไม่พูดเท็จ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดเพ้อเจ้อ และความดีทางใจ เช่นไม่โลภอยากได้ของผู้อื่น มีความเมตตาปราณี มีความเข้าใจถูกต้องตามทำนองครองธรรม 3. การทำจิตใจให้ผ่องใส คือทำจิตใจให้บริสุทธิ์ สลัดหลุดจากนิวรณ์คือเครื่องปิดกั้น ที่คอยขัดขวางจิตใจไม่ให้เข้าถึงความสงบ ได้แก่ความพอใจในกาม ความพยาบาท ความหดหู่ท้อแท้ ความฟุ้งซ่าน และความลังเลสงสัย ทั้งสามหลักการข้างต้นนี้ สรุปใจความสำคัญได้ว่า ทำความดีละเว้นชั่ว ทำจิตใจให้บริสุทธิ์นั่นเอง ชาติ ศาสนา สถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นสามเสาหลักค้ำจุนชาติให้ดำรงคงความเป็นไทย ดินแต่ละก้อนอิฐแต่ละแผ่น พระมหากษัตริย์แต่ละพระองค์ นับแต่ยุคสุโขทัยเรื่อยมาจนถึงยุคราชวงศ์จักรี ร่วมจิตวิญญาณอาณาประชาราษฎร์ ก่อร่างสร้างขึ้นเป็นบ้านเมือง ใช้เนื้อและกระดูกถมทับรวมกันแทนดิน ทั้งตอกตรึงเป็นเสาเข็มค้ำยันเป็นฐานรากประเทศ ใช้หยาดเหงื่อแต่ละหยดใช้เลือดแต่ละหยาดแทนน้ำปูนชโลมทาแผ่นอิฐแผ่นหินแผ่นดินให้ยึดแน่นเป็นนักขรา สืบต่อมา จนแต่ละนักขรารวมเลือดเนื้อเป็นราชอาณาจักรชาติเชื้อไทยหนึ่งเดียวกันตราบทุกวันนี้ ฉะนั้นมวลสารสู่ความเป็นประเทศไทยประกอบด้วย3คือชาติศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์เช่นนี้ ถ้าส่วนใดส่วนหนึ่งสูญหายไป ไทยก็จะไม่เป็นไทย ประเทศจะวิบัติและล่มสลายกลายเป็นแผ่นดินจัดสรรของพวกล่มชาติล้มสถาบันแบ่งกันไปครอง คุยในส่วนบุญเพื่อชาติแล้ว มาถึงบุญในส่วนของเรากันบ้าง หลวงพ่อทวดที่ช่วยกันสมทบเงินกว่า 17 ล้านสร้างต่อให้เต็มองค์ หลังจากหลวงพ่อผันสร้างค้างไว้ครึ่งองค์มานานกว่า 20 ปี ที่วัดทรายขาวทุ่งหวังเมืองสงขลานั้น การเททองปฐมฤกษ์ในชิ้นส่วนแรก สู่การเติมให้เต็มองค์สำเร็จไปแล้วเมื่อ 8 กุมภาพันธ์ พระครูสังฆรักษ์พิเชษเจ้าอาวาสวัดทรายขาวแจ้งมาว่า วันมาฆบูชาที่ 24 กุมภานี้ จะประกอบพิธีเททองชิ้นส่วนที่ 2 จึงขอเชิญชวนพี่น้องชาวสงขลาและจังหวัดใกล้เคียงไปร่วมพิธีและอนุโมทนาร่วมกัน ส่วนเรื่องพระกริ่งหลวงพ่อทวดรุ่นเต็มองค์ ที่แพนด้าจิวเวลรี่มีศรัทธาสร้างถวาย 10,000 องค์ ให้ผู้มีศรัทธานำไปบูชานั้น มีบางท่านติดต่อมาที่ผม ขอเรียนว่าพระกริ่งหลวงพ่อทวดทั้งหมดเข้าพิธีพุทธาภิเษกอยู่ที่วัดทรายขาวแล้ว คุณปราโมทเตียสุวรรณแห่งแพรนด้าผู้หล่อถวายแจ้งว่า เพื่อการบริจาค 899 บาทต่อ1องค์ เงินที่ได้ทั้งหมดนำไปสมทบสร้างวิหารประดิษฐานสรีระสังขารหลวงพ่อผัน คู่ขนานกับการสร้างหลวงพ่อให้เต็มองค์ หลวงพ่อผันคือพระเทพยานโมลี อดีตเจ้าอาวาสที่มรณภาพไปแล้ว และสรีระท่านแข็งเป็นหินอยู่ที่วัดทุกวันนี้ ฉะนั้นท่านที่ต้องการพระกริ่งหลวงพ่อทวดรุ่นเต็มองค์ แกะแบบและหล่อโดยฝีมือช่างแพรนด้าระดับ world class โอนเงิน 899 บาท เข้าบัญชีกสิกรไทย เลขบัญชี 175896503 8 ชื่อบัญชี พระครูสังฆรักษ์พิเชษเจ้าอาวาสวัดทรายขาว หรือติดต่อ LINE แฟรงค์3559 หรือโทรศัพท์คุณฟาง เบอร์ 091 299 2698 เพื่อแจ้งสถานที่จัดส่งได้เลย เอาละ ทีนี้มาเข้าส่วนบาปกันบ้าง หรือจะเป็นบุญก็ได้นะ เพราะคนที่คุยถึงนับว่าเป็นคนมีบุญล้นบ้านล้นเมืองจริงๆ นั่นคือคุณทักษิณ ต้องขอบคุณสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซน ที่ทำให้ได้เห็นโฉมหน้าผู้ป่วยวิกฤตอันอาจอันตรายถึงชีวิตได้ ตามแพทย์โรงพยาบาลตำรวจและราชทัณฑ์แถลง สมเด็จฮุนเซนมาเยี่ยมพี่ชายถึงจันทร์ส่องหล้าเมื่อวาน ก่อนกลับ โพสต์เฟซรูปคู่ทักษิณทำให้เห็นหน้าคนป่วยขั้นวิกฤตชัดๆ ต้องร้องโอ้โห นี่นะหรือคนป่วยขั้นวิกฤต หน้าตาอิ่มเอิบวรรณะผ่องเป็นยองใหญ่ ประกายตาเท่านั้น ซ่อนแววหม่นไว้ในความกังวลเต็มใบหน้า สมเด็จฮุนเซนที่เรียกตัวเองว่าน้องมาเยี่ยมพี่ชายด้วยซ้ำ เมื่อเทียบกัน น้องชายดูจะหงำและโทรมสีกว่าคนเป็นพี่ชายซะอีก เว้นแต่แววตาสมเด็จฮุนเซนที่ทอประกายสุขสมหวังสำเร็จ ที่ส่งมอบตำแหน่งนายกเป็นมรดกอำนาจครองเมืองให้ลูกชายผ่านพ้นไปด้วยดี สมเด็จฮุนเซนโพสต์ด้วยภาษาเขมร ซึ่งเขาถอดความมาเป็นภาษาไทยได้ประมาณว่า ได้มาเยี่ยมบ้านของทักษิณชินวัตรที่กรุงเทพ แม้ว่าท่านจะเจ็บป่วย แต่ยังมีความเป็นพี่น้อง โดยมีอุ๊งอิ๊งลูกสาวคนเล็กและเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย เพื่อเสริมสร้างมิตรภาพ ยังได้เชิญอิงไปเยือนกัมพูชาในวันที่ 14-15 มีนาคม 2024 เมื่อสองอดีตนายกได้พบกัน ไม่คุยเรื่องการเมือง แต่ชวนให้นึกถึง 32 ปีแห่งมิตรภาพ ที่อยู่มาด้วยกันตั้งแต่ปี 2592 ขอบคุณพี่ชายและหลานสาวที่ต้อนรับ ยุคเพื่อไทยของทักษิณเป็นรัฐบาลเนี่ย ดูเหมือนสมเด็จฮุนเซนคล้ายถูกหวยรางวัลที่1 2งวดซ้อน ในความเป็นพี่เป็นน้องที่เป็นเจ้าของรัฐบาลเหมือนเหมือนกัน จึงนึกจะมาก็มา นึกจะไปก็ไป นึกจะพูดนึกจะโพสอะไร ก็ไม่ต้องมากมารยาทพูดได้โพสได้โดยไม่ต้องเห็นหัวใคร คิดดูสิ คนรวยระดับแสนล้านล้านล้านบาทมีถมไป แต่จะมีสักกี่คนในโลกรวยแล้วยังมีแถมได้เป็นเจ้าของรัฐบาล ฉะนั้นต้องเรียกว่าเมื่อวานสองอภิชนผู้มีรัฐบาลเป็นสมบัติตระกูลตัวเองมาพบกัน รอทักษิณส่งอุ๊งอิ๊งขึ้นเป็นนายกอีกขั้น ทีนี้ก็เขมรไทยไม่มีใครน้อยหน้าใคร ทักษิณฮุนเซนต่างมีรัฐบาลเป็นของตัวเองและต่างมีลูกเป็นนายกบริหารประเทศเสมอเหมือนกัน พูดแล้วอิจฉา ชาติหน้ามีจริงขอเกิดเป็นฮุนเซนบวกทักษิณ ผู้ขาดอำนาจแต่คุกไม่เอาสัก10 ชาติเถิดขอแถมท้ายหน่อยเพราะค่ำวาน ฟังข่าวพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว รองผู้บัญชาการสอบสวนกลางให้สัมภาษณ์คดีเครือข่ายเว็บพนันมินนี่ ท่านพูดประโยคหนึ่งจี๊ดใจผมเลยท่านว่า แมวอาจมี9ชีวิตแต่จะไม่มีชีวิตที่10คนอื่นฟังไม่สะดุ้ง แต่บิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ใครๆบอกว่า ท่านเป็นแมว9ชีวิตต้องสะดุ้งแน่ เพราะพลตำรวจตรีจรูญเกียรติบอก คดีมินนี่แยกเป็น2สำนวนคดี คดีแรกผู้ต้องหา61นายมีทั้งตำรวจและไม่ใช่ตำรวจ ส่วนอีกคดีเป็นการสืบสวนขยายผล พบผู้ต้องสงสัยมีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำผิดเพิ่มอีก5ราย เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจร้องทุกข์กล่าวโทษสำนวนอยู่ในความรับผิดชอบของปปช.แล้ว1ใน5รายนี้ พลตำรวจตรีจรูญเกียรติรับว่า มีพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หรือบิ๊กโจ๊กรวมอยู่ด้วย ซึ่งจะถูกดำเนินคดีในความผิดตามมาตรา157และ149ต้องยอมรับว่านายตำรวจที่มาแรงแซงโค้งเป็นขวัญใจชาวบ้านตอนนี้ต้องยกให้พลตำรวจตรีจรูญเกียรติ ท่านพูดถึงคดีเว็บพนันมินนี่ทีไร ไม่รู้ท่านไปกินดีหมีดีเสือมาจากไหน ใส่เกียร์5ชนแหลก ไม่เกรงหน้าอินหน้าพรหม ก็ขอให้ทำจริงตามพูดเถอะ ผมเชียร์มิดด้ามเลย ศักดิ์ศรีและศรัทธาความเชื่อมั่นในองค์กรตำรวจต้องบอกว่าตอนนี้มีแต่ท่านคนเดียว เป็นความหวังชาวบ้านในการกู้ให้ศรัทธาคืนกลับ ฟังสำเนียงพูดท่านกระเดียดทางเพชรบุรีคนใกล้บ้านผม วันนี้คุยเท่านี้ ขอไปศึกษาปูมประวัติท่านดูก่อน แล้วจะนำมาคุยกันต่อ ตำรวจดีมีที่ให้ยืนไม่พอ ต้องมีประชาชนเป็นกำแพงให้พิงด้วย ฉะนั้นต้องช่วยกันเป็นกำลังใจให้มือปราบแมวเก้าชีวิตนะพวกเรา คนปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091 853 4455 ส่งทั่วประเทศ